Hors Piazzo วิทยาศาสตร์จุฬาพรราชวิทยาลัยสุโขทันะคะพวกเราอินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเล่นดนปีที่นี่อีกครั้งค่ะคำบอกบทเพลงแรกของพวกเราในวันนี้ชื่อว่าคำยินดีเชิญรับชมแล้วก็รับฟังให้เลยค่ะ ที่ถึงในความทรงจำทียดี